เรื่องการปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติกันบ้างนะครับกองบิน ยี่สิบเอ็ด จังหวัดอุบลราชธานีนะครับได้นำครอบครัวเยาวชนร่วมกิจกรรมรักน้ำรักธรรมชาติรักสิ่งแวดล้อมนำเยาวชนนะครับไปก่อสร้างฝายชะลอน้ำเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งถือได้ว่าเป็นการแก้ไขปัญหาเรื่องของน้ำร่วมกันครับ ที่อุทยานแห่งชาติภูจองนายอย อำเภอนาจลวย จังหวัดอุบลราชธานี นาวาอากาศเอกไวยพจน์เกิงฝาก ซึ่งเป็นผู้บังคับการกองบิน ยี่สิบเอ็ด นำครอบครัวเยาวชนกว่า ห้าสิบ คน ร่วมกันสร้างฝายชะลอน้ำตามโครงการครอบครัวเยาวชนรักน้ำ รักธรรมชาติ รักสิ่งแวดล้อม สร้างฝายชะลอน้ำโดยกองบิน ยี่สิบเอ็ด จัดขึ้นนะครับ ก็เพื่อเป็นการก่อสร้างฝายชะลอน้ำถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เพื่อพลิกฟื้นคืนความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่และแสดงออกถึงความจงรักภักดี เนื่องในวโรกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหามหาราชินี และ ห้า ธันวามหาราช อีกทั้งยังเพื่อเป็นการคืนความอุดมสมบูรณ์ ความหลากหลายทางชีวภาพ และความชุ่มชื้นสู่แผ่นดิน นอกจากนี้ยังเป็นการปลูกฝังค่านิยมของครอบครัวเยาวชนรุ่นใหม่ ให้รู้จักรักน้ำ รักธรรมชาติ และมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ ตลอดจนเป็นการกักเก็บน้ำไว้ใช้ประโยชน์ต่างๆในช่วงฤดูแล้งที่จะนำไปใช้ประโยชน์ให้กับเกษตรกรตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารอากาศต่อไปครับ
เราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้า